กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ปะติดภาพด้วยเมล็ดข้าว วัสดุอุปกรณ์ สีเทียน กาว เมล็ดข้าว ไม้ทากาว และใบงานค่ะ ตอนแรกเรามาเริ่มทากาวบนรูปเมล็ดข้าวก่อนนะคะ จากนั้นติดเมล็ดข้าวทีละเมล็ด ลงไปตามช่องที่คุณครูวาดให้เลยนะคะ
คัดเลือก จากเมล็ดข้า
เรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ
แม่หาบจากบ้าน ไปหว่านกลางนา ขอน้ำจากฟ้า ขอรักจากดาว ขอนมจากดิน มาให้เจ้าดื่ม ขอยืมใบตอง มาป้องกันหนาว ขอรุ้งเจ็ดสี มาอยู่อาศัย ปลูกบ้านใกล้ๆดวงใจสีขาว ค่อยเติบค่อยโต เป็นต้นเป็นกอ นะแม่นะพ่อ จะรอหุงข้าว จะเป็นข้าวเหนียว หรือ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำได้กันไหมเอ่ย อย่าลืมระบายสีรูปใบข้าวด้วยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปสวยๆมาอวดกันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ